จังแม่นม่วนเนาะสู่ฮู้บ่ว่าข้อยสิตาย
มาหอดรามอาซานอาซ้าย
มาม่วนเอาหาย
เอาพ่อตายเลย
โอ้กันจันนี่
ยามข้อยออกหน้าเวที
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยลังน้ำก้นกันดีแท้เนาะ
ได้ได้อยู่หรอก
ฮู้บ่พวกเจ้
ได้ได้อยู่หรอก
กูบอกพระเจ้าว่าจะเอาเสือหมามาใส่เสือหมามาใส่
า
มันเป็นเขาบอกว่าวินเทจวินเทจ
อู้ยเดี๋ยววิเทศวิแตกออก
ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะยูทูบไม่รู้จักคำว่าแต๊ดแต่
นี่นี่ครับพวกแม่นเขาปาด
เอาขับปาดอีกแล้วครับ
อ้ายเพิ่นว่ารักคือขอบปาก
เพิ่นมองบ่เห็น
พอปลานี่มันเป็นอย่างๆบ่
เอ้า
เออยางขึ้นหนามึงนั่นล่ะ อยากกินเขาวเก็บซองได้บัดนี้
สองลูกสองเต้า สงสัยคิดหอดเท่าเลยเลยเพิ่นปากแตก
ไปค่ะ
คุณละ
เอาซุปไปจ้า
คิดหอดเท่าได้นี่
ถึงเดี๋ยวพอสั่งเลยจะเป็นผู้แรก
ผู้อื่นบ่ได้กินเด้ข้าวได้กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
แม่น
กะเพราหมูกรอบ
เราคือดวงดีแต่ว่าเรามาฮอดเราได้กินข้าวเลยไหม
คะน้า เหมือนเดิม
เนาะ
เมนูเดิมโอโจโจ
เราก็ดวงดีแท้วะ
เนาะ
ลูกก็พอกิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งขนาดกุ้งสดซึ่งกะเพรา
โอ้ยจะเสียแบบได้เนาะโพสกินยา
มาสั่นก็พาวัดป่า
กินยากูก็มีเงินจ่ายดอกบ่ได้ให้มึงจ่ายให้ดอก มีปัญญาจ่ายกันแล้วกันนะ
ได้ ได้ให้ร้านน้ำเนี่ย
ทุละ
เบ้ย
คิดหอดเท่าได้นี่คิดหอดเท่า
กูก็โดนมึงนะบ่กูโทรหามึงแล้ว
เออ
เออ
โทรหาไฟสัน
ว่าไปสน
กูบอกว่าจะเฮ็ดสามสี นี่สีเขียวนี่ไอ้นี่พูดหนาสีดำไหม
คิดหอดพระเยซู ไอ้แล้วเวลาเขา
นั่นแหล้วตัวก็กินนั่น
อืม
คูดกูต้าซะว่าหั่นเนาะนั่งกินกูต้าส่งว่าซั่นพู้นตั่ว
ครับ
มันกินทีละสอง
สองซองพู้นเดะเขาพากันบ้านเมืองเขากินซองเดียว
กูสามกู
บ่
เอา
เอาอะไรอยู่ตัวนี้
เออ
แหงแหง
นาลาก็มองเลยวะ
เดี๋ยว แหงใส่หลายแหงแหงหวานแหง
นาลาก็มอง
แม่มันแหง
แซ่บ
เลยวะ
แสบ
ใส่สองซองพอดีพอดี
โอ้ยเนาะ
เจ้าเอาซองมันกินซองมันพร้อมมันจั่งแซ่บ
ฮะ
กินซองมันพร้อม
ถ้าพ่อเมียมึงกินเมียมึงขาวเนาะ
ไอ้เจ้าอยู่ดีๆก็มาแล้วเนาะ
ๆลอยลงกระป๋องเลย
บอกว่าถ้า ถ้าพ่ออีอยู่กินมันขาวเนาะอยู่ข้างหลังเนาะให้มันกินซองสิโอ
คะ บ่ออกจากเรือนจากหยัง้ต้มเดะนั่นต้มซองมันกิน
โอ้
เอา
ต้มจนว่าเปื่อยซง
บอก บอกพามันพาลูกกินเด้อ
โอ้ยเนาะอย่าว่าไป
กินแต่ขาว ครับพี่น้องครับ โอ้ยคุณเฟอร์คิดถึงจังเลย
เอามันได้ที่หอด
แสดงว่าเรา
เว้าเพื่อนเด้อให้สิเว้าถ้าสมมุติว่าหนาอีเบียมากกับหนาคู่เปิดกูคือหอดคู่เปิดหลายกว่าเด้อีหลี
มาผม
ปานนั้นบ่อ้ายปานนั้นบ่
ไม่อยากแต่ติดว่ากันล่ะเป็นลูกเมียใหญ่เนาะ
บ่ว่า คู่เปิดไม่ได้หยอกคู่มือแหม
อืม
อีนี่มีแต่ด่าซุมือคือหอดคู่เปิดหลายกว่าเมื่อเดี๋ยวได้จะคลิป
เราปากแข็งกันบ่เราปากแข็งเราสิต้องขำ
ได้ยินพ่อถามบ่
ฮะ
เมื่อเดี๋ยวได้จะคลิป
ค่ะแต่นอนหัวแต่ตื่น
อีสัตว์
ก็ว่าสิได้คำตอบดีๆกว่านี้
แน่ๆเอา
พากันตื่นพะนะว่า
โฆษณาให้แน่
อืม
นั่งให้มันมีประโยชน์แน่
เอออืม
สแต็กคือมืดขึ้น
เออ ขนาดอยู่ซื่อๆก็เจอ
ว่า ว่าจะคว้างมาลดความอ้วน
เออ
ลดความอ้วนแม่งยังโคกมือละสี่แก้วสี่แก้วมันต้องพอหกทุ่มอยู่เด้ตีสองยังเบิ่นอยู่
ตั้งไว้ให้มันละลายแล้วก็ไปซื้อไหม
ร้อยออกมาจากเต็นท์ไปยังร้อยสื่อโคก
มันสิไปจ่อยได้จั่งใดติ
เอออีหลีเท้าคืนฉากแรกนะร้อยออกมาสื่อโคก
อืม
มึงขึ้นแล้วไปลอยเบิ่งเธอเด้อ
กินความเจ้าน่ะละพ่อ
ร้อย บอกบริกินหลายหมื่นเลยเด้เอาอีหลี
บู
มึงขึ้นแล้วไปลอยเบิ่ง
แต่ว่าเจ้า
อุ้ยอา
เธอเด้อเธอเป็นซองเบิ่งเธอ
มีวินัยหลายเติบเลย
อาจารย์เพันมาอาจารย์วัดวัดไดเนอ
บ่ บ่แม่น
เว้ยเนาะ วัดบานเนาะ
บัดเสาดิน
อา อาจารย์ใดเพิ่นโชเฟอร์ตัวนั้น
เอาติ
โอ้ย เจ้าจั่งใดเนาะ
เมื่อน้ำแกงนี่แล้วเป็นยังไงกัน
อาจารย์พะนะว่า
วัดปุ๊บ
ข้อยตกใจเบิดข้อยวันพระ
กระทันกันพูด
ว่านเพิ่นก็เอาฟ้าผ่าสีไปโต๊ะ
มาจากไหนเนาะกราบนมัสการครับ
อุ้ย เรามาปรากฏ
โอ้ได้ได้เดี๋ยวจะให้กระเทยไปบริการครับอาจารย์ มักแบบไหน โอ้
โอ้ไม่ออกเลย
ต้องใช้ไม่ออกลุงเนาะ
คือดีนะ
ไม่ออกลุง
ไม่ออกลุง
ลุงโลด
บักลุง
แม่ลุงแม่ลุงโลดเดินบ่
อืม
อุ้ย
มือเข้าไปใส่นี่
วัดนี้เพิ่นนั่น
พรุ่งนี้เรางานเป็นที่ไหน
บ่ หลวงพ่อวัดนี้เพิ่นนั่นประหยัดจีวรบ่จ้ะ
อยู่นาเจริญครับบ้านนาเจริญ อำเภอเดชอุดมจังหวัด
เดชอุดมอ้ายเดชอุดมมื้ออื่น
อุบลโอ้พรุ่งนี้
ไปบ้านเจ้าบ่
บอมันไก่กันคนฟัง
บ่
มันมีชาบูนะชาบูบักเตยไหม
เบ้
โอ้จำได้
ย
ใช่ไหมอร่อยไหมอร่อยไหมแต่ว่ามันจะใกล้
จำได้ จำได้จำได้
แต่ว่ามันจะใกล้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
มันอยู่ใน
เอ้มีคนเลี้ยงแล้วว่าเสียสุขสุขว่าใช่ไหมเออ
แต่ว่า ก็ทีเหลือไปกินหยาก่อน
เอาเอาเยียบต่อไป
อ้ายไปจำเพิ่นมาแล้วเฮาไปกระต่ายหน่อย
เอ๋
วัวคุ้ยพุ่น
เอาเห็นหลังกู
เอาหน้าปกนี่แล้ว
เออ
เฮ็ดแล้ว
เอาพอกันคลิปต่อไปครับ
เอาพี่น้องคะพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ
เฮ็ดไปแล้วหน้าปกนะเฮาบ่พลาดดอกหน้าปกเฮาน่ะบ่ได้หลอกลวงบ่ได้ต้มตุ๋นคนดอก
เออ
โอ้เสื้อไผนี่ เนาะหมอใส่ผู้ใดเนาะ
พุ่นฮอดดีพุ่น
อันดาโป๊กคือดราม่าเปิดมามีแต่หัวกูบ่เงินแต่ผู้ใด
ร้อยคนเขาเบิ่งดีดีสวัสดีพี่น้องเอ้ยฝากเด้อเด้อฝากเด้อเด้อ
ฝากหยัง
ลูกกำลังสิออกพี่น้อง ฝากเขาไปเบิ่งได้อย่าขามโฆษณาเด้อ
ปิดวง
ฮะ
ปิดวง
ออกบ่เออ ไม่ไม่ลูกคนข้างบ้านด้วย
เขาแบบ อ่าน
ผสมกัน
บ่มีบ้านจักเทื่อ
บลูทูธระบบบลูทูธบลูทูธเอา
ส่งสัญญาณจิตก็ได้
อะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอสวัสดีครับ
มื้ออื่นพ้อกันอยู่อิหยังเกาะ
เดชอุดม
เดชอุดม มื้ออื่นโอ้
เดชอุดมมันติดลาวบ่
ก็บ่ล่ะ
เอ้ยจะเป็นมึงบทจากอีหยังเนาะถ้าพ่อเขาหล่อเสิร์กมึงเนาะ
เดชอุดมสิไปติด
บ่เคยบ่เคยมีผู้ใดหลอก มีแต่หลอกเขา
ทำไมครับ
บ่หมายถึงว่าข่มขืนใจเขาไหม
บ่อยากถ่ายอั่น
รุ่นข่อยก็ไปเบียดนี่มัน
มุมโดรน
เสื้อเอาเดียวพอนี่นั่ง
เนี่ย
ผู้ใดว่าผู้ใดบอกไหมบอกไหม
อ่าเปิดประเด็นแล้ว
อาผิดกันแล้วบัด ผิดกันแล้ว
ผู้ใดคุ้ม เดี๋ยวเขาคุ้มมึงหรือมึงคุ้มเขา
เออผู้ใดผู้ใดบอกไหม
เดี๋ยว
เออ
โอ้ยคลิปกูจะได้คลิปแล้วเดี๋ยว
เบียร์หน้าแดงแล้วเนี่ย
ว่าแล้วตั่ว
เรื่องจริงนี่พ่อมึงปากเลย
อย่าเปิด
เออ
อืม
ว่าแล้วอย่าเปิดวะ
เราเองอายเองนะ
ว่าแล้วอย่าเปิด
ต่อไป
เว้าเองอายเองบัดนี้
คลิปคุมค่ะ
ว่าอย่าเปิดวะ ไงล่ะ
ไปบอกไม่เหรอ
ถึง ถึงกับหลบ
เบียร์ไปว่าเป็นเลยจานบ้านบอกถึง
ถึงกับหลบ
เพิ่นเพิ่นสิว่าเขาสิบ่ตอบโต้เพิ่นแหละเนาะ
อืม
เขาตอบโต้แล้ว
โธ
หน้าแหล่ๆแดงเลยแหม
่
ได้เลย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 
เออ
จะว่าจะได้
อ่าเลาก็ขาวอีหลีแหล้วเนาะไอ้กานต์ชัยเลา
แล้วเป็นคนขาวไหม
อืม
แล้วเป็นคนแก้วไหม
ไป
มายืนตากแดดสักสิบวันก็ไม่ดำคนแบบเนี้ย
บ่
เออ
ผิวแล้วมันพอง
เรา ทนยืนแค่วันเดียวอะดำเป็นตอตะโกเลย
ว่าง่ายๆคือผิวคนเป็นแบบผิวสุขภาพดีไหม
สวัสดีครับติดตาม ติดตามตลอดครับ อันชื่อหยังก็ครับ
โอ้ บ่สุขภาพดีจั่งใด
ติดตามตลอดแต่ว่าเดียวนี่แม่
ห่างห่างก็ไปเติม ห่างห่างก็ไปเติมหั้นน่ะ
ผู้ใด
เจ้า
สิว่าให้ฟังได้ตั้งแต่ถูกเลขกับเคปกูมันใช้ของว่าท่านสีดจักเทื่อ
แต่ปีกายพู้น พู้นน่ะ
แม่แต่พูดเลย
เอียงบ่ทอกบ่
จักอิหยังล่ะเขาพาไปสีด
โบทอก
หมอกระเป๋าแหม
เจ็บเจ็บป่ะ
ฮะ
ตอนฉีดเจ็บป่ะ
บ่
จั่งใดจั่งบ่ย้านแหม
ย้านหยังหนังมันหนาแหละเนาะหนังหนามันหนาแหละ
สี่เข็มเนาะ จั่งได้ฉีดเนาะ เสียบบ่เข้า
โอ้
เข็มหักอะ
เล่น
เข็ม
ฮะ
เองว่าไม่ได้ไม่ผู้ใดทำยิงมุกให้
กูสิตัดต่ออิหยัง
บ่ บ่ให้ยากนำดอกหม้องหั้น
ยิงมุกเองว่าเลย
บ่ให้ยากนำดอกหม้องหั้น ตัดต่อแล้ว พู้นน่ะ เบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศโดยรวมครับพี่น้อง เอ้า อู๊ย อันนี้ พี่ พี่คำมอดเลากำลังสิทำการเปิดครัว แม่บ้านเขา เขาเจ้าก็มาเบิ่งมาให้กำลังใจ เอ้า มื้อแลงม่วนม่วนนำกันครับพี่น้อง พิกัดวันนี้บ้านอะไรนะ บ้านเพ็ง บ้าน
บ้านเพก
บ้านเพก
มันเพชรทีเพชรปักหมุดลงทุ่งนา
แมน ตำบลลังแรง
ตำบล
รังแรง
รังแร้งอำเภอ
ลงทุ่งนาทุกคน
อุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีเกษคือเก่าครับพี่น้อง มาม่วนมาซื้อนำกันมื้อแลงครับหน้าเวที เอาผู้ใดบ่สะดวกมากก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ ติดต่อไปได้ทางเพจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ไปแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ